บทที่ สี่สิบเอ็ด ตรรกศิลา พราหมณ์อีกส่วนหนึ่งจะแยกไปทำหน้าที่การรักษาพยาบาล ซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งในการเป็นที่พึ่งของประชาชน โดยมีสถานที่อีกแห่งหนึ่งแยกออกไปเรียกว่า อโรคยาสถาน เปรียบเสมือนเป็นโรงพยาบาล ทุกวันจะมีคนป่วยเดินทางเข้าออก เพื่อไปรับการรักษาจำนวนมาก วิธีการรักษาส่วนใหญ่จะใช้สมุนไพร ซึ่งมีคนทำหน้าที่เตรียมสมุนไพรด้วยการตากแห้ง บด ต้ม และกรรมวิธีอื่นๆ โดยมีหัวหน้าพราหมณ์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านประจำอยู่ มีทั้งการรักษาด้วยการนวดกดจุดคลายเส้น ให้กินยาสมุนไพร การประคบ และการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่เป็นศูนย์กลางการประสิทธิ์ประสาทวิชาการทางแพทย์นี้ ตั้งอยู่ที่เมืองตรรกศิลา ซึ่งห่างจากเมืองสาวัตถีไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร นอกจากวิชาที่เกี่ยวกับการแพทย์แล้ว เมืองตรรกศิลานี้ยังได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการศึกษาสรรพวิชาระดับสูงต่างๆของพราหมณ์ หลักๆจะเป็นวิชาพระเวทที่เป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับเทพต่างๆในศาสนาพราหมณ์ และยังมีสำนักศิลปวิทยาการแยกย่อยอีก สิบแปด สำนัก ได้แก่ สำนักไวยากรณ์การใช้ภาษา สำนักวิชากฎเกณฑ์ทางสังคมหรือนิติศาสตร์ สำนักภาษาต่างๆที่นอกเหนือจากภาษาหลัก สำนักการเขียนประพันธ์ สำนักการปกครอง สำนักการการรบ สอนการใช้อาวุธต่างๆ เช่น ดาบ กระบอง ธนู และอื่นๆ สำนักประวัติศาสตร์เทพเจ้าต่างๆ สำนักโหราศาสตร์ผูกดวงชะตาตามนักษัตร คำนวณดวงดาวดูฤกษ์ยาม สำนักการคำนวณตัวเลข สำนักศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ ด้านปรัชญา สำนักพืชสมุนไพรการปรุงยาและการแพทย์ สำนักเกี่ยวกับการค้า และสำนักภูมิศาสตร์ จำนวนนักศึกษาของแต่ละสำนักจะขึ้นอยู่กับความมีชื่อเสียงของอาจารย์เจ้าสำนักนั้นๆ ท่านโพเชครับ แสดงว่าเมืองตรรกศิลานี้ก็อยู่ในประเทศของผมด้วยใช่ไหมครับ เพราะมันห่างจากกรุงสาวัตถีแค่สองร้อยกิโลเมตรเอง ผมถามท่านโพเช ถูกต้อง เขาตอบ ท่านพอจะบอกได้ไหมครับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าผมเสร็จสิ้นการเดินทางนี้แล้ว ผมจะลองไปสำรวจและพิสูจน์ด้วยตนเอง ผมพูด ถ้านับจากจังหวัดแพร่ที่เป็นเมืองสาวัตถีไล่ลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ จะมีเมืองเมืองหนึ่ง ที่จริงชื่อของเมืองที่เกิดจากการทอนเสียงให้สั้นลงตามกาลเวลา จากที่เคยเรียกว่าตรรกศิลา นานเข้าก็เหลือสั้นๆว่า เมืองตัก เมืองตัก หรือเมืองตาก ตามที่เธอรู้จักกันในปัจจุบันเขาตอบ คือจังหวัดตากนี่เองเหรอครับ ผมถามด้วยความรู้สึกแปลกใจ ใช่ แต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นตัวเมืองนะปัจจุบันนะ จุดที่เป็นที่ตั้งของตรรกศิลา คืออำเภอหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลนัก ที่นี่เคยมีสิ่งปลูกสร้างที่กินอาณาเขตกว้างใหญ่ มีปราสาททำจากหินที่มีราคาแพงจำนวนมาก มีผู้คนเรือนหมื่นเรือนแสน เดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อมาร่ำเรียนวิชาต่างๆ สถานที่แห่งนี้จึงมีพื้นที่กว้างขวาง และมีสถานะเป็นเมืองหลวงของแคว้นนี้เลยทีเดียว แต่เมื่อเวลาผ่านไปกว่า สองพัน ปี สถาบันแห่งนี้ก็เลือนหายไป เมืองก็ถูกทิ้งร้าง ตัวอาคารที่เคยเป็นหิน ได้ถูกรื้อและขนไปสร้างวัด และกำแพงเมืองในยามสงครามจนหมด เหลือเพียงส่วนที่เป็นรากฐานที่ไม่สามารถรื้อถอนไปได้ ฝังอยู่ใต้ดิน ต่อมาเมื่อชาวบ้านเห็นซากของรากฐาน ที่มีลักษณะเป็นคันสี่เหลี่ยม แบ่งเป็นห้องๆจำนวนมากมาย ดูเหมือนเป็นรากฐานของโบสถ์วิหาร และมีลักษณะเป็นตารางคล้ายกับคันนา ชาวบ้านจึงพากันเรียกบริเวณแห่งนี้ว่า นาโบสถ์ซึ่งปัจจุบันคือตำบลนาโบสถ์ท่านโพเชอธิบาย ท่านครับผมไม่อยากเชื่อเลยว่า เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเรื่องจริง เพราะประวัติศาสตร์ที่ผมเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กคือ เมืองตรรกศิลานี้อยู่ที่ประเทศอินเดีย ผมแสดงความเห็น ที่จริงเธอสามารถเข้าไปสำรวจในความทรงจำของอาชิตะได้นะ เพราะเขาเคยเรียนที่นี่เหมือนกัน เอาเป็นว่า พราหมณ์ที่มีสถานภาพชั้นสูงคืออยู่ในตระกูลพราหมณ์ของเมืองใหญ่ๆ จะได้รับการวางตัวว่าเป็นครูบาอาจารย์ มักจะถูกส่งมาเรียนที่นี่กันหมด เพราะที่นี่เปรียบเสมือนเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำ คล้ายกับมหาลัยที่มีชื่อเสียงที่บุคคลสำคัญสำคัญต้องไปเรียน และเป็นที่ประสาทวิชาให้กับเหล่าเจ้าชายจากเมืองต่างๆ ทุกคนล้วนเคยผ่านการศึกษาจากที่นี่ รวมถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองสาวัตถีนี้ด้วย เขาตอบ ผมก็อยากรู้นะครับว่าหน้าตาสถาบันตรรกศิลานี้เป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ผมอยากรู้มากกว่าคือ ท่านภาวรีจะออกบวชอย่างไรครับ ผมเสนอ ตามใจเธอ มันเป็นสิทธิ์ของเธอนี่ การเดินทางจากสำนักของท่านภาวรีไปยังพระราชฐานนั้น ดูทุกคนจะมีความตื่นเต้นมากกว่าทุกครั้ง เนื่องจากข่าวการออกบวชของท่านภาวรีได้ถูกแพร่กระจายไปตั้งแต่เมื่อคืน ซึ่งท่านเป็นพราหมณ์ที่มีชื่อเสียง และเป็นผู้ที่มีคนเคารพนับถือจำนวนมาก คนที่รู้ข่าวจึงพากันมายืนรออยู่ตลอดสองข้างทาง จากคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พอเห็นมีคนเยอะ ก็ไต่ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น ข่าวการจะออกบวชของท่านจึงแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง ฉันรู้สึกว่าชาวเมืองจะรู้ข่าวการขอออกบวชของฉันกันหมดแล้วนะ ท่านภาวรีหันมาพูดกับผมขณะที่กำลังเดินไปตามทางเข้าเมือง ขอรับเป็นไปได้ว่าผู้ที่ส่งข่าวไปยังสำนักพระราชวัง เพื่อขอเข้าเฝ้าเมื่อคืน คงจะแพร่งพรายข่าวนี้ไปบ้าง ผมตอบ ฉันว่าเรื่องนี้คงกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตทีเดียวสำหรับพระเจ้าปเสนทิโกศล ท่านภาวรีตั้งข้อสังเกต แน่นอนขอรับ ผมตอบ เป็นอย่างที่ท่านภาวรีคาดการไว้จริงๆ เมื่อคณะของเราเดินทางมาถึงท้องพระโรง ซึ่งเป็นสถานที่เข้าเฝ้า โดยปกติพระเจ้าประเสนทิโกศลจะเสด็จออกมา หลังจากที่ทุกคนพร้อม แต่ครั้งนี้เมื่อพวกเราก้าวเข้าไปในห้องท้องพระโรง ก็เห็นพระเจ้าประเสนทิโกศลนั่งประจำที่รออยู่ก่อนแล้ว และทันทีที่ท่านภาวรีไปถึง พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ลุกขึ้นจากที่นั่ง แล้วเดินมาหาท่านทันที เมื่อท่านภาวรีนั่งประจำที่ของท่านเรียบร้อย พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ก้มลงกราบตรงเบื้องหน้าอย่างนอบน้อม วันนี้ข้าขอกราบท่านในฐานะศิษย์ ที่ได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาจากท่านอาจารย์ มิใช่ในฐานะของกษัตริย์ พระเจ้าประเสนทิโกศลที่มีรูปร่างค่อนข้างอ้วน จึงนั่งลงกับพื้นด้วยความยากลำบาก พร้อมกับพนมมือพูดกับท่านภาวรี พระองค์รู้ความประสงค์ของการมาเข้าเฝ้าของฉันแล้วใช่ไหม ท่านภาวรีถาม ข้าต้องการได้ยินจากปากของท่านอาจารย์ว่า เรื่องที่ข้าได้ยินมานั้นไม่ใช่ความจริง พระเจ้าประเสนทิโกศลพูด ฉันต้องการจะออกบวชตามวิถีดาบส นี่คือความประสงค์ที่แน่วแน่ของฉัน ท่านภาวรีตอบ ท่านอาจารย์ขอรับ ได้โปรดทบทวนอีกสักครั้งเถิด พระเจ้าประเสนทิโกศลขยับตัวเข้าไปใกล้ท่านภาวรี จนเกือบจะชิด ฉันทบทวนดีแล้ว ท่านภาวรีตอบ ท่านเป็นทั้งอาจารย์ของพ่อข้า เป็นทั้งอาจารย์ของข้า และเมืองนี้ก็มีแต่ท่านเท่านั้นที่เป็นเสาหลักในการตัดสินใจชี้ชะตา ที่เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองและยืนหยัดเป็นแคว้นสำคัญ ก็เพราะท่านอาจารย์ หากท่านไม่อยู่เสียแล้ว เห็นทีความยิ่งใหญ่ของเมืองสาวัตถีจะเหลือไปแค่ตำนาน พระเจ้าประเทศโกศลพูดด้วยสายตาวิงวอน ขอให้พระองค์คิดเสียว่าวันนี้ฉันได้ตายจากไปแล้ว ซึ่งเรื่องนั้นจะต้องมาถึงสักวัน จะวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็เหมือนกัน ท่านภาวรีตอบ ก็จริงของท่านอาจารย์ แต่ขอเวลาให้ข้าได้เตรียมตัวเตรียมใจก่อนได้ไหม พระองค์พูด เรื่องนั้นคือปัญหาของพระองค์ ซึ่งฉันได้เตรียมการไว้แล้ว ฉันได้สืบทอดบุรุษที่จะทำหน้าที่แทนฉันไว้มากมาย แต่สำหรับตัวฉัน นี่ก็คือปัญหาที่ไม่อาจให้ใครมาทำแทนได้ นี่คือช่วงปลายชีวิตของฉันแล้ว ฉันมีเวลาเหลือน้อยเต็มที ซึ่งไม่อาจรู้ได้ว่าเป้าหมายสูงสุดที่ฉันปรารถนานั้น จะต้องใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่ หากฉันไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้อาจจะไม่มีโอกาสแล้ว ท่านภาวรีตอบ ข้าขอร้องเถิดอาจารย์ โปรดไตร่ตรองเรื่องนี้ เพื่อข้าสักครั้ง พระเจ้าประสิทธิโกศลพูด พร้อมกับเอื้อมมือทั้งสองไปจับที่เข่าของท่านภาวรี ฉันตั้งใจแล้ว ฉันจะไม่มีวันเปลี่ยนใจ ท่านภาวรีย้ำ ถ้าอย่างนั้นศิษย์จะขอสร้างวิเวกสถานสำหรับกิจของดาบสให้กับอาจารย์อาศัย แต่ไม่ไกลจากพระนครนี้จะได้ไหมขอรับ ข้ารับรองว่าจะไม่รบกวนท่านอาจารย์ พระเจ้าประเสริฐโกศลเสนอ อืม ท่านภาวรีนิ่งคิด ศิษย์จะได้ดูแลท่านอาจารย์เรื่องการขบฉัน อาจารย์จะได้มีเวลาสำหรับความสงบได้อย่างเต็มที่ พระเจ้าประสิทธิโกศลยื่นข้อเสนอที่ทำให้ภาวรีต้องคิดหนัก แต่ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีต่อทั้งสองฝ่าย ถ้าเป็นความประสงค์ของพระองค์ ฉันจะถือว่านี่เป็นนิมิตหมายอันดี ที่เราทั้งสองจะค่อยๆ ปรับตัว ฉันขอรับข้อเสนอนี้ของพระองค์ ท่านภาวรีพูด กราบท่านอาจารย์ที่เมตตา ศิษย์จะรีบดำเนินการเรื่องวิเวกสถานแห่งนี้ ให้ท่านโดยเร็วที่สุด พระเจ้าประสิทธิโกศลพูดด้วยความดีใจ หลังจากนั้นพระเจ้าประสิทธิโกศลก็ได้พระราชทาน ที่ดินที่มีลักษณะเป็นป่า นอกเขตเมืองที่ไม่ไกลนักให้เป็นสถานที่สำหรับการบำเพ็ญภาวนา โดยพระองค์ได้กำหนดอาณาเขตด้วยการล้อมรั้วสถานที่แห่งนั้น เพื่อไม่ให้มีสิ่งใดเข้ามารบกวน และได้พระราชทานทรัพย์สร้างอาสมเล็กๆที่เรียบง่าย ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากนัก เป็นจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหลัง เนื่องจากมีคณะพราหมณ์ทั้งหมดสิบห้าคน และพราหมณ์คนอื่นๆที่พร้อมใจกันออกบวช ตามท่านอาจารย์รวมทั้งผมด้วย ถึงแม้ท่านอาจารย์จะดำริว่าไม่ต้องสร้างที่อยู่อาศัยให้ใหญ่โตหรูหรา ไม่ต้องมีเครื่องใช้ไม้สอยอะไรเป็นภาระ แต่พระเจ้าประเสริฐโกศลก็อดไม่ได้ที่จะเพิ่มเติมสิ่งอำนวยความสะดวกเข้าไป เพราะไม่ต้องการให้อาจารย์ของตนอยู่อย่างลำบาก เช่นขุดบ่อน้ำเพื่อใช้สำหรับบริโภค สร้างหอฉันที่ทุกวันจะมีข้าราชบริพารนำภัตตาหารมาถวาย สร้างสระที่จะใช้ส่งน้ำชำระร่างกาย สร้างอาสมเรือนนอนและเครื่องนอน และสร้างโรงเก็บน้ำมันไขที่จะใช้จุดไฟในยามค่ำ พระองค์ได้สร้างสถานที่แห่งนี้เสร็จภายในเวลาเพียงสามสิบวัน จากนั้นท่านภาวรีและศิษย์จำนวนหนึ่งจึงย้ายเข้าไปอยู่ นับจากนี้ท่านภาวรีกับเราลูกศิษย์และผม จะได้ชื่อว่าเป็นเพศดาบสอย่างเต็มตัว หยุดกิจวัตรทางโลกทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง ละเว้นการมีเพศสัมพันธ์กับครอบครัว มุ่งปฏิบัติจิตภาวนา กินอยู่แบบเรียบง่าย ไม่มีสิ่งของบำรุงให้เกิดความสะดวกสบาย เพื่อขัดเกลากิเลส ถือศีลมากขึ้นเป็นร้อยข้อ ใช้ชีวิตทุกวันอยู่กับตนเอง โดยการนั่งยืนเดินอยู่ในที่ที่สงบวิเวก ปราศจากผู้คน อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆที่มีเพียงพื้นที่สำหรับนอน โดยแต่ละหลังจะต้องอยู่ห่างๆกัน โดยมีต้นไม้น้อยใหญ่เป็นกำบังธรรมชาติ ไม่ให้รบกวนกัน ในวันหนึ่งทุกคนจะเจอกันเฉพาะเวลาเช้าคือ ตอนกินอาหาร ซึ่งจะกินเพียงมื้อเดียว และจะเจอกันอีกครั้งตอนเย็น เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เวลาผ่านไปห้าปี ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะถูกออกแบบมาเพื่อความสงบวิเวก แต่ในความเป็นจริงก็ยังมีเหล่าเสนาบดีและพราหมณ์ที่รับช่วงต่อ ในการให้คำปรึกษาปัญหาบ้านเมือง เข้าไปรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา รวมถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลเองที่มักจะเสด็จไปในยามเย็น เพื่อสนทนาปัญหาต่างๆที่พระองค์ประสบมา จึงทำให้ไม่สามารถตัดขาดจากเรื่องทางโลกได้อย่างแท้จริง จนวันหนึ่งขณะที่ปลอดจากการต้อนรับแขก ท่านภาวรีจึงมีดำริกับลูกศิษย์ทุกคนว่า ทันทีว่าเราต้องแสวงหาสถานที่แห่งใหม่ที่สงบวิเวกมากกว่านี้ การอยู่ใกล้เมืองเป็นอุปสรรคต่อกิจวัตรทางเพศดาบส เรายังต้องรับรู้เรื่องราวทางโลกอยู่เป็นนิจ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการเป็นมหาปุโรหิต ท่านภาวรีพูดขึ้นท่ามกลางศิษย์ในการประชุมประจำวัน พระอาจารย์เห็นสมควรอย่างไร พวกกระผมก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามขอรับ ผมตอบแทนคณะดาบสทุกคน